แล้ว
เต็มตา
ดอกเลย เนี่ยมาเห็นดอกเดียวไหม ดอกไงได้เนาะ
ขางามค่ะ
หมกไงนี่ ดอกนั้นถ้าพูดเขาเก็บ นี่เนาะละโงกขาว ก็มีเหลืองนิดหน่อยเนาะส่วนมากกันละโงก
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันกับเฮานะครับผม เจอกันเป็นมือที่สองนะครับผมของจังหวัดลำพูนเนาะอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะที่
จ้า
คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม
จ้า
ให้หาเห็ดมันหมานให้ เดินทางปลอดภัยนะครับ <laughs> เมื่อวานนี่ก็ได้เห็ดละโงก ดอกตุ้มได้ประมาณโลกว่าเนาะคิดว่าประมาณนั้นเนาะประมาณโลกว่าครับผมก็โลก็หลายเติบอยู่เพราะว่าเฮา
ก็ได้หลายเติบแล้วค่ะ ได้ตาหนึ่งทั้งดอกตูมทั้งดอกบานเนาะค่ะ
แม่นครับ กลับมามือใหม่เดี๋ยวมาลุ้นกันมือที่สองมีน้องสิเป็นจังไดมื้อนี้กลับมากับมนต์เสน่ห์ให้เก่าเด้อครับผมก็เป็นดอยที่เฮาเคยหาแหละพี่น้อง
จ้า
เดี๋ยวก็มาลุ้นหาเนาะว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องเดี๋ยวร่วมเดินป่านำกันเด้อครับผมไป
ค่ะ
พี่น้องเดินป่านำครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อครับไปพี่น้องลุยกันนำกันครับ กำลังตุ่มๆเนาะ ตะไคร้ ไข่บาน
ท่านเห็นขึ้น
อู้ขา
โอ้ขา
ขาใหญ่ครับ
ใหญ่ยาวคัก
ตะไคร้ดอกครับผม กำลังงามๆด้วยนี่
งามเนาะ ขาเพิ่น
โอ้โหดอกงามๆ
เดียว
ดอกใหญ่ดอกเนี้ย ดอกใหญ่ๆสวยๆ
ขา
ตะไคร้ป่ะ
ใช่ดอกงามงาม
ไข่ เห็ดบ่ถือฝนเขางามโอ้มีสองดอกเด้ไข่
สองดอกนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับขอบคุณทุกคำแนะนำและก็ติชมเด้อครับผม
โอ้กระบุงกือเพิ่นกินตัว
เออกระบงกือกินเลยครับ
แทะขาจนหลอนเบิด
พี่น้อง ติชมเข้ามาเนาะแนวใดดีเฮาก็สิบ่ดีเฮาก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อครับผม แนวใดดีก็สิคงไว้แนวใดบ่ดีก็สิปรับปรุงไป ติชมเข้ามาได้เด้อครับผมบ่ต้องย้านว่าลูกหลานสิเครียดสิโกรธเด้อพี่น้องแนะนำติชมได้เด้อครับ ไปขึ้นดอยสูงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะสั่นกิ่งดิ่งเลย ขาวอยู่ในพุ่มหญ้าเลยเลย เนี่ยบ่ดีก็สิเห็นเนาะ งามๆอยู่เด้อครับ
โอ้
ทุกคนเก็บเลย
งามเนาะ
รอบนี้มาลำพูนนี่ดีอย่างได้อพี่น้องบ่อนส่งของอยู่ไกลๆ <laughs> ขี่รถแป๊บเดียวก็ถึงละ บ่คือตอนไปอยู่ไอ้แม่ฮ่องสอน ตอนนั้นห่างจากคนส่งประมาณสองร้อยโลพี่น้อง แล้วก็ แล้วก็ทางเพิ่นนี่ก็ <laughs> ขึ้นเขาลงดอยเนาะคดเคี้ยวโอ้ยใส่เวลาในการเดินทางพี่น้องเลย ตอนนี้ประมาณยี่สิบโลนะครับขี่รถไปขนส่งไกลๆนี่เดี๋ยวลุ้นกันรับกันไปเรื่อยๆแล้วครับผม เฮ็ดก็เห็นเรื่อยๆอยู่ครับผมแต่ว่า ก็ห่างๆแต่แต่ก็เห็นเรื่อยๆอยู่ ตะไคร้
อุ้ยเห็ดไข่
ตุ่มงามๆเลย ลงเหลือง ดอกหนึ่งเด้อครับผม เหลือง สองตุ่มเด้อครับผม จุ่มหน่อยๆ โอ้บานโอ้ยดอกบักไงเลย
กำลังบานเนาะ บานใหม่ๆเลยเด้อจ้า จุ่มเดียว
น้องอะไร
อืม
<laughs> เจ้าของ
เจ้าของเพิ่นนอนเฝ้า
เจ้าของนอนเฝ้าอยู่ ขอเด้อไปหากินดอกไม้เด้อ
เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปหากินดอกไม้เออกินเอาตีนเท่านั้น
จนขาจนหลุด
เขา ได้ดอกหนึ่ง
สอง
ทอง ของเสียบด้วยพี่น้อง สองจุ่มกำลัง ออกจากไข่เนาะ
อุ้ยเต็มไหมเต็มมือดีค่ะเนาะ
เก็บดอกบานไปนั่น
โอ้ยเพิ่นกำลังบานเด้อจ้ะนี่ กำลังดัน ไม่ตรง
ไปต้มไปไปกินอยู่บ้านเนาะ
ผู้เฒ่ามากแล้วได้
แม่นผู้เฒ่ามัก
มาก นี่ละโงกบ้าน
ดอกตุ่มๆโอ้หมดแดง หมดแดงที่มากินละโงกวะ
หมูแดงกระยาก
ละโงกขาวครับผมกำลังงามๆเลย
ดอกบานบักยังเลยเลยจ้ะ เออ อื้อขันจูงซ้ำ ดอกตูม ตูมเดียวค่ะ ตูมเดียว
ดอก
สองดอก ไข่เนาะ ดันหินออกมาค่ะ อู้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 
ก้อนนี้มันก้อนใหญ่แห้งเด้ เบิ่งพี่น้อง หน้าผาหินเด้อครับเพิ่น ก้อนบักใหญ่นึงจักดอก
สาม
บ่มีผู้ใดแนมเห็นดอกเนาะออกอยู่จังซี่
งามงามสองดอกเลย อืม อืมอุ้ยจุ่มเลย
ตำรวจเรียกไปตับอยู่เลยนะ งามๆเลย
หลายดอก โอ้
จุ่มใหญ่ๆเลยเลยเนาะ
ขาวใหญ่เนาะค่ะ หนักหัวเพิ่น
จุ่มบักใหญ่เนาะ
งามค่ะ
ดอกบาน ดอกบานดอกอะไรพอเก็บได้เก็บก็เด้อพี่น้องมื้อนี้อู้เพิ่นเด้พุ่น
โอ้ย
ปาดตูม
กำลังโผล่มา
<laughs> กำลังเก็บเห็ด
อ๋อ หลายดอกตัว
จักดอกจักดอก
นี่สามสี่ห้าหก
สี่ ห้าเออ
โอ้ย
กำลังพอเห็ดเป็นหมู่
หวานแล้วพี่น้อง
สักนี้ก็ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าเคยพอแต่ดอกหนึงก็สองดอกเนาะ
เนียนค่ะ
พี่น้อง
หมานแล้วค่ะ หมูละหกเจ็ดดอกคือสี่ละ เขาเดียวได้เนาะ
เยอะแล้ว
เต็มตา ขันออกเป็นหมูอีก
ดอกนี้บานก่อนเขาเนาะ
กำลังบาน
กำลังบาน บ่ทาเลย
มันเสานี่แหละ เกิดก้อนหมูได้เหินโอ้ขาเพิ่น
ตัดขาคือล่า
เอาแต่ดอกเพิ่น
เออเอาแต่ดอกมัน
ขาเอาบ่ได้เด้อค่ะขึ้นล่าแล้ว
ดอกนี้อยู่ในหินเลย
ดันหินออก
ตัดเลย เออ
เอาออกเลย
โอ้กำลังมือตา
กำลัง กำลังมือตาเพิ่นนะ
กำลังออกจากไข่เนาะ
กำลังเป็นตาหักเลยจ้านี่ ปลาวุธ ดอกตัวนี้ กำลังซูมงามๆเลย มือนี้มานได้มือนี้เนาะ พอเรื่อยๆค่ะ
ถึง โอ้ตัวนี้กำลังสิบาน แต่ว่ากลัวกลัวจะกลับไปที่ห้องเฮ็ดตัวนี้จะเป็นเฮ็ดบานนะครับ
เฮ็ดงุ่ม
อืมโอ้ถ้ามีแนวไอ้นั่นเนาะ ไอ้ของห่อแอปเปิลไหมเนาะ
งามคัก
มาห่อไว้นี่
เลือกสุ่ม เลือกสุ่ม
โอ้ย
น้อง
เหี่ยงกันสังลองอยู่
เบิ่ง สวยงามเลยจ้ะสามดอกเนาะ
นี่
นี่มันเป็นด้านใบใหม่ขึ้น งามคัก อีกดอกหนึ่งฝั่งไป
เฮ้ย
เอาหินออกก่อน
มื้อนี้พอละโงกละโงก หมู่หนึ่งเกินเกินสามดอกแล้วเนาะเอ้ย เมื่อวานนี้มีแต่ดอกหนึ่งก็สองดอก มื้อนี้พอสามพอสี่อยู่
อันนี้เข้ามา เปลี่ยนดอยใหม่เนาะค่ะ
เนี่ยครับผมเปลี่ยนดอยใหม่แต่ดอยที่เคยมาปีที่แล้วด้วยครับผม
มีดอกเดียวเนาะ
ดอกนี้คือนอนจังสี
นอนเกิดค่ะ
เฮ็ดขี้คานจัง
เพิ่นเผาแล้วเนาะค่ะ เหลืองตัวลงเหลือง ก่อนหินทับขึ้นเนาะ สูดันขึ้น
ยกขึ้น
สามดอกเด้อจ้ะ
สามดอกเลย เนี่ยมาเห็นดอกเดียวไม่ไกลเห็นสาม
อุ้ย
ฮักจ่อย
หักจ่อย ออกเลยเนาะนี่เนาะ เปื่อยละ เผาคนบ่งามค่ะ
ฮะ
เอา
หักง่ายแท้
ก็หักง่ายแท้
สามารถละ
เกือบเหยียบด้วยค่ะดู แนมไก่บ่ได้แนม ต่ำเนาะแนมสูง เอาออกโดดเปื่อยแล้วแหละ
สองไข่ ส่วนมากจะเป็นละโงกขาวด้วยครับ ตัวนี้ก็จะเอายากเลยเนาะ ดอกไงเลยเนาะ
เออ ใหญ่ละโงกขาวใหญ่ค่ะ อยู่นี่มีสี่ดอกเนาะ
ตัวนี้กำลังบานครับ ดอกบานดอกบานตัวเดียวงามเก่าเด้อครับมื้อนี้
กำลังบานกำลังหยุ่ม
แต่ส่วนมากดอกบานหลายแห้งมื้อนี้
แม่นค่ะมื้อวานคันเฮาเข้ามานี่ของ
ดอกบานหลายโอ้ย ถ้ามาถ้าขึ้นมาดอยนี้สิได้เฮ็ดงามๆเลยเมื่อวานเนาะบ่ได้ขึ้นเนาะ
บ้านเพิ่นหลายแฮงบ่มีคนเฝ้าเนาะฝั่งนี้เนาะ ดอกเดียวเนาะค่ะละโงกเหลือง
ขึ้นมามื้อนี้เฮ็ดบานหลายๆเลยพี่น้อง เฮ็ดบานหลายครับ ถ้าขึ้นมาเมื่อวานนี่เหมาะเลย ถ้ากิมอยู่ข้างล่างเลยครับปู้หมด ย่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวสิหาออกไปเรื่อยๆเด้อครับ ย่างออกไปเรื่อยๆอยู่คนละฝั่งกับมนต์เสน่ห์เด้อครับผมคนหนึ่งอยู่ซ้ายคนหนึ่งอยู่ขวา อยู่คนละฝั่งดอย ทางลงนี่ค่อนข้างชันเด้อครับผมแล้วก็เป็นหินนี่ เวลาย่างต้องระวัง เวลาเหยียบก้อนหินพลิกนี่ เพราะปีที่แล้วเนี่ยผมล้มสองครั้งเลยครับเหยียบก้อนหินแล้วก็พลิก ใครเนี่ยว่ามีต้นไม้ลายได้จับลง ต้นนี้เป็นต้นน้ำเกียงนะครับจับมากง่ายกับอะไรได้อพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ต้นน้ำเกียงใบคือใบคือบักม่วงครับนี่ ต้นนี้นี่โอ้สุดยอดเลย เพิ่นสิถือยางเพิ่นนี่ขั้นเป็นเป็นอาทิตย์นะครับจังสิหายเนี่ยต้นน้ำเกียงนี่ ทางลงไป เดี๋ยวเขาออกไปเรื่อยๆได้อครับผมที่เขาหาออกแล้ว เฮ็ดกระไดแหน่ได้อครับผมมื้อนี้ มาได้เวลาครับผม อ้าวนี่ผลงานเฮามื้อนี้เด้อครับ ก็ถือว่าหมานแหละพี่น้องนี่เนาะละโงขาว
จ้า
ก็มีเหลืองนิดหน่อยเนาะส่วนมากกันละโงครับมื้อนี้ เฮ็ดตะไคร้บานบ่กี่ดอกเนาะ มือที่สองของจังหวัดลำพูนเด้อครับผมก็ถือว่าหมานเลยพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นน้ำกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อน
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันมื้อนี้น้องนี่เอาเป็นตะแกรงเสียบนะครับนี่